คุณเชื่อเหมือนผมไหมครับ ว่าคนตัวเล็กๆหรือแค่สิ่งเล็กๆสามารถมารวมตัวกันเพื่อที่เป็นพลังอันยิ่งใหญ่เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงโลกของเราได้ โลกของเรากำลังวิกฤตขึ้นทุกที ในทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นสัญญาณของความป่วยไข้ของโลกของเราเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แผ่นดินไหวในสุมาตรา ไฟป่าครั้งใหญ่ที่ออสเตรเลีย สึนามิที่ญี่ปุ่น แต่หลังจากเหตุการณ์เหล่านั้น มนุษย์เราก็แค่ตระหนักถึงในช่วงสั้นๆ ก่อนจะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม เสมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในปีนี้พื้นที่ป่าถูกทำลายไปกว่า 33,000 ล้านตารางเมตร หรือเกือบ 3 ใน 4 ของพื้นที่ประเทศภูฏาน ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ตัวการของสภาวะโลกร้อนถูกปล่อยออกมาแล้วกว่า 21,000 ล้านตัน หรือเท่ากับน้ำหนักของเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ประมาณ 1 ล้านลำ ขณะที่คนไทยผลิตขยะมากถึงปีละ 15 ล้านตัน หรือเท่ากับรถบรรทุกสินค้าจำนวน 1 ล้านคัน
ความเสียหายทั้งหมดนี้เกิดขึ้นมาได้เพราะทุกคนในโลกเชื่อว่ามันไม่เป็นไร แต่ผมกลัวว่า ถ้าเราปล่อยให้ทุกอย่างเป็นอย่างนี้ต่อไปในไม่กี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยเราทุกคนจะต้องเผชิญกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ผมและ Garnier Men อยากจะเชิญชวนทุกคนมาทำสิ่งดีๆคืนให้กับโลกของเราด้วยภารกิจ Green Mission คืนสมดุลให้โลกใน 365 วัน ใช้ไปเท่ากับให้คืน
ยิ่งมนุษย์เราใช้ทรัพยากรโลกไปมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องคืนกลับให้ธรรมชาติมากเท่านั้น เริ่มต้นด้วยภารกิจรักษาดินแดน ปลูกป่าชายเลน ฟอกปอดให้โลก เพิ่มออกซิเจนให้คงอยู่ และภารกิจที่สำคัญที่สุดที่ทำได้ในทุกวัน คือการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเล็กๆ น้อยๆ เพื่อคืนสมดุลให้กับโลก ไม่ว่าจะเป็นการปิดสวิตช์ไฟ แยกขยะรีไซเคิล ไม่ใช้ถุงพลาสติก หรือแค่ปิดน้ำหลังใช้ และมีอะไรอีกตั้งมากมายที่มนุษย์เราทำให้โลกได้ทุกวัน
โลกรอพลังจากคุณอยู่ มาร่วมมือกันตั้งแต่วันนี้แล้วมาดูซิว่าใน 365 วันข้างหน้าเนี่ย พลังของพวกเราจะทำอะไรให้โลกได้บ้าง
Garnier Men ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.facebook.com/garniermenthailand